สวัสดีครับ ลูกค้าจ๋า วันนี้มีงานตราใบโพธิ์นะครับ ลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นงานคอตตอน 100% ลูกค้าจ๋านะ เป็นงานผ้าเจ็ดสีตราใบโพธิ์แท้จ้านะครับ ลายใหม่บอกเลยสวยมากลูกค้าจ๋า หนึ่งมัดมีห้าสีนะครับ ตราใบโพธิ์แท้นะลูกค้าจ๋า ปั๊มโลโก้ทุกผืนเด้อนะครับ บอกเลยผืนแรกลูกค้าจ๋า สีแดงสดนะครับ สวยงามมาก ดีเทลชัด สีสดนะครับ เป็นผ้าไม่ลื่น ซับน้ำดี สีไม่ตก ผ้าไม่หดจ้ะ เป็นคอตตอน 100% เนาะนะครับ อ่ะ ผืนที่สองลูกค้าจ๋า เป็นงานโทนสีน้ำเงินนะ บอกเลยคือสวยงามกันเลยจ้ะนะครับ สวยงามมากลูกค้าจ๋า ลายชัดสีสวยแบบนี้เลยนะครับ มีเฉพาะในร้านคลังผ้าถุงปาเต๊ะบายมีนาเนาะนะครับ ID PatahFada จ้ะนะครับ ต่อไปลูกค้าจ๋า สีที่สามนะ สีน้ำตาลจ้ะ น้ำตาลสวยๆ กันเลยจ้านะครับ บอกเลยลูกค้าจ๋า น้ำตาลนี้คือสวยมาก ดีเทลคือดีมากอะ แล้วดอกไม้งามๆ แบบนี้เลยนะครับ น้ำตาลเป็นอีกสีหนึ่งที่ขายดีนะลูกค้าจ๋า เพราะว่าโทนสีน้ำตาลนี่ดอกไม้สดมากนะครับ ทุกผืนเลยนะ น้ำตาลเนี่ยดอกไม้จะดูสวยดูสดนะครับ อ่ะ ต่อไปลูกค้าจ๋า สีเขียวเหนียวซับกันนะ สีที่สี่นะลูกค้าจ๋า สีเขียวเหนียวซับจ้ะนะครับ งามๆ แบบนี้เลยเด้อนะครับ อ่ะ ให้ลูกค้าได้ชมรายละเอียดดีเทลกันนะครับนะ งามมาก โอ้ สวยกว่านี้ลูกค้าจ๋าไม่มีแล้วเด้อ ลายใหม่จ้ะ ลายนี้บอกเลยลูกค้าจ๋าสวยมากนะครับ ถ้าลูกค้าติดตามที่ร้านอยู่นะ จะรู้เลยนะ ลายหนึ่งลูกค้าจ๋าประมาณสัก 1 ถึง 2 สัปดาห์ก็เกลี้ยงแล้วนะครับ ยกมัดเนี่ยลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่จะหมดก่อนนะครับ อ่ะ ต่อไปลูกค้าจ๋านะครับ อยู่ในตะกร้าที่ปักหมุดนะลูกค้าจ๋า ด้านล่างซ้ายมือเลยนะ ลูกค้าเลือกสีเลือกลายได้เลยนะครับ หรือสามารถซื้อเป็นยกมัดได้เลยนะครับ ยกมัด 5 ผืน 650 บาทจ้ะ ถ้าเป็นผืนก็คือผืนละ 145 บาทเนาะนะครับ ลายนี้บอกเลยสวยมาก ลายที่ 5 ลูกค้าจ๋า ผืนนี้เนาะ เป็นสีแดงเข้มนะครับ โอเคนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แบรนด์แท้จ้า ปั๊มโลโก้ทุกผืนเด้อ